เผากุ้งเผาเห็นไหม เออเขียบบักลายมากบางทีนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มันไปได้กุ้งมาตัวบักใหญ่นะคะพี่น้องโตส่ำแขนเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะแต่ว่าสดนี่บ่ได้หมายถึงว่าดิ้นเดวๆอยู่นะคะพี่น้องคะเขานอกน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วเบิ่งพี่พี่น้องมันเอามาแบบบักหลายคักนะคะได้กุ้งมาก็พลาดบ่ได้เลยค่ะเมนูกุ้งเผานะคะพี่น้องคะเพิ่นเฮ็ดเมนูอื่นบ่เป็นเขาเพราะมันบ่ค่อยเก่งเฮ็ดแนวกินปานใดเด้พี่น้องที่เห็นมันเฮ็ดคล่องแคล่วว่องไวทุกอย่างยามมันเฮ็ดอีหยังนะคะก็คือมันเฮ็ดแนวเก่าซ้ำๆค่ะพี่น้องค่ะเว้าเราก็เริ่มเลยค่ะนะคะผ่าขี้กุ้งก่อนอันดับแรกมันเคยเฮ็ดให้เบิ่งหลายเทื่อนะคะใส่กรรไกรแหวกไว้เลยค่ะผ่าหลังไปแบบนี้เลยนะคะเฮ็ดแบบง่ายๆเลยค่ะเฮาใส่มีดมันผ่าบ่เข้าค่ะเพราะกุ้งมันออกสิเปลือกแข็งนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะบ่ว่าแต่นิดนึงละหลายเติบเลยนะคะพี่ออกแบบนี้ค่ะมันสิมีเส้นมันกุ้งแล้วก็เส้นอันขี้กุ้งนะคะแยกออกค่ะคันเส้นขี้กุ้งมันจะเป็นดำๆแข็งๆนะคะแล้วก็ตัดขากุ้งออกแล้วก็หนวดกุ้งนะคะหรือผู้ใดสิตัดบ่ตัดก็ได้คันใส่เตาถ่านบ่ตัดก็ได้ค่ะพุ่นเด้อันนี้มันใส่หม้ออบลมร้อนนะมันยามมันเป็นอันกระเด้งกระด้างในหม้อเฮ้ก็แล้วแต่เลยพี่น้องมักไผมักมันนะคะแล้วเราก็มาถึงวิธีการอบเลยนะคะมันใส่เป็นหม้ออบลมร้อนแทนนะคะเพราะอยู่เรือนมันบ่สะดวกสบายในการสิดังไฟนะคะพี่น้องคะมันย่านเขาเอิ้นปอเต็กตึงค่ะพี่น้อง
ใหญ่ฮะ
<laughs> นั่นล่ะผู้เฒ่าแล้วเราก็ใส่หม้อแล้วก็ใส่ไฟไปเลยค่ะอบไปประมาณยี่สิบกว่านาทีนะคะใส่ไฟแห้งนะคะพี่น้องคะนี่สุกแล้วเรียบร้อยหน้าตาน่ากินมากเลยนะคะเลี้ยงอ้อยหอยอยู่ค่ะแล้วเราก็ตักใส่ถาดผ้าขาวให้มันเย็นเลยนะคะบ่เอาไว้ในหม้อนะคะพี่น้องคะเพราะอายร้อนมันถือกุ้งแล้วมันสิเป็นหมกุ้งค่ะกุ้งมันสิเป็นเมือกๆแล้วบัดนี้หนังกุ้งก็สิลอกก็สิสีสันบ่งามนะคะพี่น้องคะเสร็จเรียบร้อยจัดใส่จานเลยค่ะ
ใหญ่ฮะ ใหญ่มากพี่ของฟัมแขนมัน อืม อืม ป้าเปลี่ยนเปลี่ยนอุ้ย แมวไฟมันเลื่อมเกินไปหรือเปล่า ว่าน้ำจิ้มก็ได้ คุยบ่ขึ้น หากไป บอกคัดอยู่ อืม